สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านสวัสดี FC แฟนคลับช่องเย็นจิตพารวยทุกคนค่ะ เป็นที่ทราบกันแล้วนะคะว่าเลขออกอะไร ใครถูกบ้าง ใครมีโชคมีลาภบ้างก็คงจะทราบกันหมายถึงโชคลาภใหญ่ รางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะคะก็ เราก็ดูทางโทรศัพท์ทาง เฟซทาง ช่อง ที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเพราะบุญวาสนาเขา มหาศาลนะคะ คนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ ลำบากลำบากนั่นแหละถูก แต่คนรวยๆถูกก็มีค่ะแต่น้อยนะคะ เพราะวาสนาเขาเยอะแล้วเขาร่ำรวยมั่งคั่งมากมายละแต่คนที่ลำบากยากจน มักจะถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะกุศลผลบุญทำไว้ตั้งแต่ในอดีตชาตินะคะ ที่เขาสะสมมาขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ เราก็แสดงความดีใจกับเขา เราก็ได้บุญเหมือนกันค่ะ ถ้าเราแสดงความดีใจกับเขาอันบริสุทธิ์ ไม่ปากว่าสาธุแต่ใจอิจฉานี่ก็ไม่ได้นะคะ <laughs> ค่ะ FC ที่รักทุกๆท่านค่ะงวดนี้แม่สมุทรปราการเข้าที่27 2772นะคะ ให้ล่างออกบนนะคะ ให้ล่างออกบนค่ะ ออกตัวกลับนะคะ ออก72นะคะ ให้มาล่าง4หาง บนให้62นะคะ ถ้าให้72ก็จะโอเคเนาะ <laughs> อันนี้ก็โอเคเหมือนกันค่ะ ล่าง เลขล่างออก02ของแม่สมุทรปราการไม่มีศูนย์นะคะวันนี้อ่ะเดี๋ยวรองวดต่อไปนะคะ หลวงพ่อพรเข้า2ตัวนะคะ หลวงพ่อพรนะคะ เข้า02ล่างค่ะ02ล่างนะคะ หลวงพ่อพรนะคะ แล้วก็มีเด็ดกว่านั้นอีกก็คือมีลูกบุญธรรมสระบุรี ลูกบุญธรรมให้มานะคะ เด่นบนล่าง7กับ9มาทั้ง2ตัวเลยนะคะ มาทั้ง7มาทั้ง9แล้วก็ให้มานะคะ2ตัวบนล่าง27 2ตัวบนล่าง27ก็ถือว่าเข้า ให้มาแค่4หางนะคะ27 47 29 49เข้าที่27เข้าตัวกลับเข้าบนนะคะ แล้วก็ให้มา927เลขออก972นี่ก็ถือว่าถูกนะคะ ถือว่าถูกนะคะ นี่ค่ะของลูกบุญธรรมวันนี้ก็ให้มา2หางให้มา927และ249 927 249ให้มา2หางนะคะ เข้าที่927 ที่สำคัญก็คือเลขมีแค่2หางนะคะ งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ งวดนี้ให้มาแล้วเราก็ตามต่อเลยนะคะ ให้มาแล้ว เพราะว่าของลูกบุญธรรมก็เลขออกปั๊บเขาก็จะให้เลยนะคะมา เราก็มาเขียน ของงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์นะคะ โอ้ปากกานี้มันไม่ นั่น ปากกา ไอ้นั่นน้อยเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ของลูกบุญธรรมให้มาแล้วนะคะ FC ทุกท่าน ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ของลูกบุญธรรมเข้า4งวดติดแต่เลขลูกบุญธรรมมีแค่4หางนะคะแล้วก็มาหลุดไป4งวดแล้วเนี่ยเพิ่งมาเข้างวดที่5ก็เข้านับหนึ่งใหม่นะคะ นับหนึ่งใหม่ แต่ว่าถ้าเข้าก็เข้าเลย4-5งวด หลุดก็หลุด4-5งวดนะคะ อันนี้เข้า4งวดแล้วก็หลุด4งวดแล้วงวดที่5เมื่อวานนี้ก็คือ เข้านะคะนี่นะคะ ชนะ ปกรณ์ ชื่อชนะปกรณ์นะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยที่ลูกให้มานะคะ <coughs> โอ้ย อ้าว สงสัยลบไปแล้วมั้งนี่ ของลูกที่ให้มานี่ <laughs> เอ้าหายไปไหนแล้วก็แต่งวดนี้เห็นอยู่นะคะแต่ว่า ไอ้งวดที่ผ่านมาน่ะที่ลูกให้ เด่นบน7กับ9นะคะ สงสัยนั่นไป นี่นะคะที่ คือก็ส่งตัวนี้นะมาก่อนนะคะ เนี่ยตอนหลังก็ถึงส่งตัวนี้ให้มานะคะเนี่ย2927และ249ครับ ผมคุณแม่ครับเนี่ยนะคะ ไออันก่อนก็อยู่บนนี้นะแต่สงสัย มือไปลบไปแล้วเนี่ยสุด มือไปลบไปซะแล้ว เดี๋ยวหาก่อนนะคะ ส่งใส่มือไปโดนแล้วก็ลบไปแล้วค่ะของงวดที่ผ่านมานะคะ คือลูกเขาจะส่ง2ตัวมาให้ก่อนนะคะก็คือเด่นบน7กับ9นะลูก แล้วก็ไอ้3ตัวนี้เขาส่งมาตอนหลังนะคะส่งมาอีก3วันหวยจะออกนะเขาส่งมานะคะ แสดงว่าคุณแม่ไปหลงมือไปหลงลบเอาซะแล้วเหลือแต่งวดใหม่นะคะ งวดใหม่นะคะ งวดใหม่ตามต่อไม่รอนะคะ งวดวันที่1เดือน2 69นะคะเด่นที่4รอง7นะคะเอามา งวดใหม่ นะคะ1 กุมภาพันธ์ โอ้ย เป็นหวัดพี่น้อง พี่น้องมักเขียน จังสี่เนาะ <laughs> 1 กุมภาพันธ์ค่ะ เนี่ยเขียนจังสีมันบ่นั่นพี่น้อง สีเนาะพี่น้องเนาะ ลูกบุญธรรมสระบุรีค่ะ ให้มาแล้วงวดนี้นะคะแป๊บเดียวกับพี่น้องมันไอ ลูกบุญธรรมสระบุรีอย่าลืมนะคะว่าถ้าเข้าก็จะเข้า4 งวด5 งวดติด พอหลุดก็จะ4-5 งวดติดเหมือนกันนะคะเป็นแบบนั้นนะคะตามที่ เย็นจิต เคยสังเกตมานะคะ เด่น งวดที่แล้วเด่นบนล่าง7กับ9นะคะงวดนี้ เด่น บนล่างนะคะ เด่นบนล่าง4กับ7นะคะ อ้าว อากาศ <coughs> หางเดียวนะคะ3ตัวหางเดียวแล้วบนล่างนะคะ 2ตัวบนล่างนะคะ 3437ลูกเขาให้มาตามนี้นะคะ FC ทุกท่าน <coughs> ลูกบุญธรรมให้มานะคะ เด่นบนล่าง4กับ7 3ตัวบนหางเดียวนะคะ หางเดียวนะคะ หางเดียว437บนล่าง3 4 3 7 4 7ตัว47นี้สาวดำตัดให้นะคะลูกเขาให้มาแค่3 4และ37นะคะถ้าชอบก็นั่นนะคะไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรน้องสาวดำ นะคะลูกให้มานะคะตามต่อไม่รอนะคะงวด วันที่1กุมภาพันธ์ค่ะเอา วันที่1กุมภาพันธ์นะคะให้มา เด่นบนล่าง บนล่าง4กับ7 2ตัวให้3 4 3 7 3ตัว4 3 7ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับผมนะคะให้มาตามนี้นะคะ มีสองหางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ลูกให้มาสำนันเนาะพี่น้องเนาะ พี่เพิ่นก็ให้แบบนั้นคือกันค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็ให้แบบนี้ค่ะแต่สาวดำไปลง ไอ้ลบซะนะคะ ยังเดี๋ยวเว้าเลยว่าเสียดายนะลูกไม่ได้ซื้อแต่สาวดำพิมพ์ไปนะ ก็ ไอ้เนี่ยก็นี่ตูบ3ตัวนี่เพิ่นส่งมาให้ที่หลัง งวดก่อนบ่เขาซี่งวดพี่น้องงวดที่หาเขาเลย <laughs> โอเคขอทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อจ้าเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อจ้า มีเท่านี้เนาะของลูกคุณทำมี เลขน้อยตัวแค่นี้ค่ะถูกก็คือถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูก ขอให้ท่านโชคดีนะคะ